รัฐเตือนภัยประชาชน สาม กลุ่มนี้ ระวังเสียเงินฟรีมีกลุ่มไหนบ้าง ฟังด่วนค่ะ ก่อนไปรับชมรับฟังรายละเอียดพร้อมๆกันใครมาดูเป็นครั้งแรกก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ คลิปนี้มาแจ้งเตือนให้กับพ่อแม่พี่น้องนะคะประชาชนทุกท่านเลย ล่าสุดนะคะ ทางรัฐก็ได้มีการแจ้งเตือนให้กับกลุ่มนี้นะคะ เป็นการเตือนภัยให้กับพ่อแม่พี่น้องทุกคนเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาฟังกันเลยนะคะ ข้อมูลนี้ก็จาก Facebook Fanpage ไทยคู่ฟ้าค่ะ ทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยกรมวิชาการเกษตรนะคะ ได้เตือนภัยเกษตรกร ให้ระมัดระวังในการซื้อปุ๋ยและสารเคมีป้องกันและกำจัดศัตรูพืช หลังพบรถเร่ตระเวนขายปุ๋ยไปตามหมู่บ้านต่างๆ โดยเฉพาะในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคเหนือและภาคกลางนะคะ พร้อมจัดโปรโมชั่นลดราคานะคะ ให้ของแถมและให้สินเชื่อผ่อนจ่ายในภายหลังได้ด้วยนะคะนอกจากนี้นะคะยังมีการขายปุ๋ยผ่านตัวแทนในหมู่บ้านโดยจดรายชื่อผู้สนใจ เก็บเงินมัดจำแล้วนัดส่งปุ๋ยภายหลังนะคะ ซึ่งการกระทำแบบนี้นะคะมีความผิดตามพรบปุ๋ย คือขายโดยไม่มีใบอนุญาต และขายนอกสถานที่ที่ระบุไว้ในใบอนุญาตนะคะ ทางนี้เนี่ยสำนักควบคุมพืชและวัสดุการเกษตรนะคะ ได้กำชับสารวัตรเกษตร และเครือข่ายสารวัตรเกษตรทั่วประเทศ ติดตามตรวจสอบและกวาดล้างขบวนการรถเร่ขายปุ๋ยและปัจจัยการผลิตทางการเกษตรในทุกพื้นที่เลยนะคะ ก็ขอให้เกษตรกรอย่าหลงเชื่อและอาจได้รับปุ๋ยหรือสารเคมีที่ด้อยคุณภาพ ไม่ได้มาตรฐานและก็เสียเปรียบพ่อค้าด้วยนะคะ ใครเจอบ้างนะคะ ถ้าหากว่าเจอเนี่ยพบรถเร่ขายปุ๋ยหรือมีเบาะแสเกี่ยวกับการผลิตหรือจำหน่ายปัจจัยการผลิตที่ไม่ได้คุณภาพนะคะ สามารถแจ้งร้องเรียนได้ที่สายด่วนสารวัตรเกษตรโทร หนึ่งหนึ่งเจ็ดสี่ เลยนะคะ คลิปนี้นะคะข้อนำข้อมูลดีๆนะคะ ทางรัฐแจ้งเตือนภัยให้กับกลุ่มพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรนะคะ โดยเฉพาะในสามภาคนะคะ ภาคภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคเหนือ แล้วก็ภาคกลางนะคะ ใครได้พบเจอแล้วบ้างเป็นอย่างไรนะคะ มามาแชร์ประสบการณ์ที่เป็นประโยชน์ให้กับผู้ติดตามผู้อ่านนะคะ ที่จะผ่านมาอ่านคอมเมนต์ใต้คลิปนี้กันนะคะ ใครมีข้อมูลอะไรอยากแชร์เพิ่มเติมบอกกันไว้ได้เลยค่ะสำหรับข้อมูลดีๆในคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้แล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ